สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Win Win Channel วันนี้เรามากับนิยายจีนเรื่อง Advent of the Archmage ตอนที่1 มันคือคืนที่หนาวเหน็บ ขึ้นไปทางเหนือในมุมมองมุมหนึ่งด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือที่มีเมืองเล็กๆ ชื่อว่าแกรนด์สโตน ซึ่งเป็นที่ตั้งของสถาบันเวทมนต์ระดับต้นเฟลมิง ในมุมมุมหนึ่งที่มืดมิดในชั้น 3 ห้องเด็กฝึกหัด ห้อง 309 ผ้าห่มถูกโยนออก เด็กชายผมดำรูปร่างผอมกระหล่องลุกพรวดขึ้นมา แสงจันทร์ได้ส่องผ่านหน้าต่างเขามาในห้อง สะท้อนประกายแสงสีขาวลงบนใบหน้า นี่เราเข้ามาอยู่ในโลกของฟิโลแมนอย่างนั้นหรือ โลกที่ถูกปกคลุมด้วยความมืดมิด ยมทูต ค่ำคืนอันโหดร้ายนั้น แสงไฟของเวทมนต์ที่ส่องแสงระยิบระยับ ช่วยโลก ทั้งหมดเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นหรือ เด็กหนุ่มเข้าสู่ความตื่นตระหนก เขาตื่นตระหนกมากๆ ชื่อของเขาคือลิง เขามาจากโลก เขาน่าจะมาถึงอย่างน้อยเมื่อ1 ชั่วโมงที่แล้ว จนถึงก่อนหน้านี้เขาอยู่ในบ้านของตัวเอง นั่งเล่นเกมเลเจนด์อยู่ เลเจนด์เป็นเกมออนไลน์ในโลกเสมือนจริงที่ได้รับความนิยมมากสุดในขณะนี้ เรื่องราวของมันเกี่ยวกับโลกที่กำลังล่มสลาย ที่กำลังค่อยๆถูกรุกรานด้วยความมืด ในเกมนี้เขาได้เป็นอาร์คเมจคนแรก และเป็นหัวหน้าของจอมเวทในกิลด์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นคือกิลด์สตาร์ลิดดีม ซึ่งก่อนหน้านี้เขาได้ไปท้าทายบอสระดับอัลติเมท เจ้าแห่งความลึกโนโซมา โนโซมาเป็นเผ่าพันธุ์ครึ่งเทพที่แข็งแกร่ง เขาเป็นหนึ่งในสามลอร์ดแห่งกองทัพมืดในแดนแห่งความตาย การต่อสู้ระหว่างลิงกับโนโซมานั้นเป็นไปด้วยความยากลำบาก ปาร์ตี้ของเขาประกอบด้วยคนมากกว่า 100 คน แต่ตอนนี้เหลือเพียงแค่ลิงเพียงคนเดียว ในตอนนั้น โนโซมาได้รับบาดเจ็บจนถึงขั้นเกือบจะโดนจัดการแล้ว ในตอนสุดท้ายลิงได้ใช้ไอเทมระดับเทพเจ้า ดาบเทวทูต พลังอันยิ่งใหญ่พุ่งพล่านร่างกายของเขา ทำให้เขาได้รับความเป็นอมตะเป็นเวลา 5 วินาที ในช่วง 5 วินาทีนั้น ลิงและโนโซมาสู้กันอย่างบ้าคลั่ง ได้ปะทะกันโดยการยิงนิวพิฆาตใส่กันและกัน นิวพิฆาต เวทระดับตำนานเลเวล 19 ผล เมื่อโดนเป้าหมายมันจะเริ่มทำงานด้วยการตัดสินศักดิ์สิทธิ์ การตัดสินศักดิ์สิทธิ์ ตัดสินตามพลังเวทมนต์ โดยขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของเป้าหมาย และมีโอกาสสูงที่เป้าหมายโดนแล้วจะตายทันที ในระดับผู้เล่นจะเป็นแบบพื้นฐาน สามารถใช้ได้ตอนที่ HP ของบอสต่ำกว่าที่กำหนดเท่านั้น สิ่งที่น่ากลัวสำหรับเวทนี้คือ มันจะตัดสินเป้าหมายโดยไม่สนเลเวลของพวกมัน ซึ่งหากใช้ได้สำเร็จแม้แต่เทพเจ้าก็สามารถฆ่าได้ ทั้งลิงและโนโซมาโดนนิวพิฆาตในเวลาเดียวกัน พวกเขาทั้งคู่ต่อสู้อย่างดุเดือดจนตายกันทั้งคู่ แต่สิ่งที่น่าแปลกคือ ลิงไม่ได้ไปเกิดใหม่ที่สุสาน แต่กลับไปอยู่ในมิติอันมืดมิดที่ดูแล้วน่าขนลุกยิ่งนัก ในมิตินั้นได้มีแสงสลัวๆขึ้นมา เขาอ้างว่าเขาเป็นเทพแห่งแสงจากอาณาจักรแห่งแสง ที่อยู่ห่างไกล และในฐานะที่เป็นเทพเจ้าสูงสุด พลังของเขาได้อ่อนแอลงมาก เขาจึงขอให้ลิงช่วยโลกแห่งฟิลูแมนอันเป็นที่รักของเขา ลิงเพียงแค่ฟังเฉยๆ ใครมันจะเชื่อเรื่องบ้าๆอย่างนี้ล่ะ เขาคิดว่านี่เป็น cutscene จากการที่เขาสามารถปราบบอสระดับสูงได้สำเร็จ และจากความภาคภูมิใจนั้นเขาจึงยอมรับข้อตกลงของเทพไป และนั่นทำให้เขาถูกขับไล่ไปยังดินแดนที่ถูกละทิ้ง และสถานที่ที่น่าอนาถ ภายใต้แสงจันทร์สีเงิน ลิงได้มองไปรอบๆและได้ออกจากห้อง ห้องมีขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่ประมาณ100 ตารางฟุต มีหน้าต่างมีตู้หนังสือและเก้าอี้ที่ดูแปลกตาอย่างเห็นได้ชัด เตียงถูกวางไว้ชิดกำแพง และที่หัวเตียงมีช่องเก็บของ นั่นคือสภาพของห้องทั้งหมด มีหนังสือ3เล่มวางอยู่บนตู้หนังสือ ลิงพบว่าเขาสามารถรู้ชื่อของพวกมันได้อย่างรวดเร็ว เวทแห่งธรรมชาติ สมดุลแห่งโลก และแสงสว่างและความมืด พวกมันทั้งหมดเป็นหนังสือเรียนพื้นฐานจากห้องสมุดของสถาบัน ความทรงจำที่เขามีมากขึ้นได้เรื่อยๆในหัวของเขา ร่างกายนี้เองที่ถูกเรียกว่าลิง เขาคือลูกชายคนสุดท้องของบารอนในเนินทราย ของอาณาจักรทางเหนือ เขาอายุ 17 ปี เป็นคนที่เก็บตัวเงียบและเงียบขรึม เขาเรียนเพียงแค่เคล็ดลับระดับพื้นฐานสุดๆ เวทพื้นฐานเลเวลสูง ตลอดครึ่งปีที่ผ่านมาที่เขาเรียนอยู่ในสถาบันเวทมนต์ เขาเป็นนักบวชในสถาบันแทบไม่มีใครที่สังเกตเห็นเขา แต่ว่าเรื่องพวกนี้ไม่เกี่ยวข้องอีกต่อไปแล้ว เขากระโดดออกจากเตียงโดยไม่แม้แต่จะใส่รองเท้า ลิงเดินไปที่ประตูที่แขวนอยู่ข้างๆโต๊ะ ในตรงประตูนั้นมันมีปฏิทินวางตั้งอยู่อย่างชัดเจน เขาได้อ่านปฏิทิน ยุคแห่งแสง ปีที่ 1056 วันที่ 9 เดือน 10 ลิงอ้าปากค้าง มันเหมือนจะเป็นวันธรรมดา แต่หลังจากนี้มันจะถูกสลักไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ ในหน้าของโลกฟิลูแมนไปอย่างชั่วนิรันดร์ เพราะค่ำคืนนี้แนวหน้าของพวกดาร์กเอลฟ์จะซุ่มโจมตีเมืองแกสโตนได้สำเร็จ มันจะกลายเป็นเมืองสังหารหมู่อันโหดร้าย ผู้คนทั้งเมืองกว่า 150,000 คนจะถูกทำลาย ภายในเวลา1วัน1คืน วิญญาณของพวกเขาจะถูกนำไปบูชาแก่เทพเจ้าของพวกดาร์กเอลฟ์ ราชินีแมงมุมลอร์ด อาจจะมีผู้รอดชีวิตไม่ถึง 1,000 คน ภายหลังพิธีสังเวย ศพจะถูกโยนลงไปในแม่น้ำแกสโตนที่อยู่ข้างๆเมือง แม่น้ำจะเกือบถูกตัดด้วยกองซากศพ สีของแม่น้ำจะแดงฉานไปด้วยเลือด แกสโตนจะได้กลายเป็นเศษซากในคืนนั้น เหตุการณ์นั้นเป็นที่รู้จักในชื่อการเปลี่ยนแปลงของพระจันทร์สีเลือด และหลังจากนั้นไม่นาน สงครามจะเกิดขึ้นไปทั่วโลกแห่งฟิลูแมน ยุคมืดจะเข้ามาถึง มันจะกินเวลาถึง 20 ปี ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวในเกมเลเจนด์ หลังจากที่เขาเทียบระหว่างสิ่งที่เขารู้กับความทรงจำในร่างกายของเขา ลิงก็ได้รับรู้ว่าโลกที่เขากำลังอยู่นี้เหมือนกับโลกในเกมเลเจนด์เลย ที่แตกต่างเพียงอย่างเดียวคือเวลา มันคือปี 1076 ในเกม จักรวรรดิแห่งแสงกำลังอยู่ในช่วงล่าถอย รบแพ้มากกว่าชนะ อาณาเขตค่อยๆลดลง และจากการสู้รบที่ยาวนานทำให้สถานการณ์ย่ำแย่ลง ในตอนนี้โลกเพิ่งจะได้เผชิญกับจุดเริ่มต้นของภัยพิบัติ การเปลี่ยนแปลงของพระจันทร์สีเลือดจะเกิดขึ้นในคืนนี้ เขารู้สึกเย็นวาบขึ้นมา เขาได้หันไปดูนาฬิกาพกของเขาที่วางอยู่บนหัวเตียง เขาวิ่งไปหยิบมันขึ้นมา มันถูกสร้างขึ้นด้วยขนแคระ เมื่อเปิดขึ้นมามันได้ส่องสว่างในความมืด เขาสามารถบอกเวลาได้อย่างง่ายดาย มันคือเวลา 3:45 เขาคิดในใจ มีเวลาไม่ถึง1ชั่วโมง พวกดาร์กเอลฟ์จะโจมตีในอีกไม่นานนี้ เมื่อลิงคิดถึงมันหัวใจของเขาก็เต้นระรัว ในคืนนี้พวกดาร์กเอลฟ์จะชิงลงมือก่อนสินะ พวกมันจะแฝงตัวเข้ามาในเมืองพร้อมๆกับแผนการลอบสังหารที่สลับซับซ้อน ในเรื่องเล่าของเกม การลอบสังหารจะเริ่มขึ้นในเวลา 4 ทุ่มครึ่ง และยาวนานเป็นเวลา1ชั่วโมง ในช่วงเวลานั้น 99% ของหัวหน้าเมืองจะถูกสังหาร เหลือไว้เพียงแต่ผู้บาดเจ็บ ในช่วงเวลานี้พวกดาร์กเอลจะเริ่มทำการโจมตีหลัก ทั้งเมืองจะตกอยู่ในความโอลหม่านเป็นที่เรียบร้อย และกองทัพของพวกดาร์กเอลจะเคลื่อนที่เข้ามาอย่างง่ายดาย ทำไมเขาถึงได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างดีล่ะ เพราะว่าในเกมเลเจนด์ผู้เริ่มต้นทุกคนต้องผ่านเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงของพระจันทร์สีเลือดในภารกิจแรก ซึ่งก็คือการหนีออกจากแกสโตน ลิงได้คิดว่าฉันจะเอาตัวรอดได้ยังไงดีเนี่ย ลิงเดินวนอยู่ในห้องถามตัวเองซ้ำไปซ้ำมา เขาได้พบกับการสังหารหมู่ในต่างโลก และถ้าเขาไม่หนีในตอนเช้าเขาก็จะกลายเป็นหนึ่งในศพในแม่น้ำแกสโตนอย่างแน่นอน เมื่อคิดถึงเหตุการณ์ที่เขารู้ว่ามันจะเกิดขึ้น ได้ทำให้ลิงเหงื่อตก และกลัว แต่ในฐานะที่เป็นอาร์คเมจคนเดียวในเกม เขารู้สึกแข็งแกร่งมากๆในความคิดของเขา ถึงจะตกใจแต่เขาก็ยังคงต้องจัดการแก้ปัญหาของเขา เขาไม่เคยรู้สึกแย่กับการที่เขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่หนักหน่วงเช่นนี้ เมื่อเขาได้ประมวลถึงสิ่งที่เกิดขึ้น เขาเริ่มคิดถึงแผนการที่จะพาเขาออกไปจากสถานการณ์นี้ให้ได้ ทันใดนั้นหัวใจของลิงก็เต้นไม่เป็นจังหวะ ตัวเลขที่แพรวพราวปรากฏขึ้นในหัวของเขา มันคือหมายเลข 20 เลขเหล่านี้คือโอมนิ อย่างนั้นหรือ เทพแห่งแสงพูดจริงหรือนี่ ลิงรู้สึกว่าจิตวิญญาณของเขาเพิ่มสูงขึ้น ในเกม เทพแห่งแสงเป็นเทพองค์หลักของจักรวรรดิแห่งแสง และมันก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันในโลกแห่งนี้ ลิงยืนยันด้วยการทบทวนความทรงจำของเขาอย่างรวดเร็ว ในมิติแปลกประหลาดที่เขาอยู่มาก่อนที่จะมายังโลกนี้ เทพแห่งแสงได้บอกว่า เพื่อที่เขาจะได้ออกจากแกสโตนได้อย่างปลอดภัย เขาจะให้ค่าโอมนี้ 20 แต้มด้วย ค่าพวกนี้เขาจะสามารถเรียนรู้พลังเวทมนต์ได้อย่างรวดเร็ว ตาของลิงสว่างขึ้น เขาเคยเป็นอาร์คเมจในเกมมาก่อน แต่เขาไม่รู้วิธีใช้เวทมนต์ ถ้าเกิดว่าเขาเป็นจอมเวทจริงๆ เขาจะต้องไปเรียนอยู่ที่สถาบันเวทมนต์ และมันจะต้องใช้เวลาเป็นเวลาอย่างมาก ซึ่งเขาไม่มีเวลาทำเช่นนั้นหรอก ลิงได้คิด ฉันจะใช้ค่าโอมนิได้ยังไง เขาถามขึ้นทันที มีบางอย่างโผล่ขึ้นมาในมุมของตาเขา ลิงพบว่ามีตัวหนังสือเรืองแสงโผล่ขึ้นมาที่มุมของการมองเห็นของเขา ซึ่งมันเป็นเหมือนกับในเกมเลย ข้อความได้เลื่อนขึ้นเลื่อนลง ระบบเกมกำลังโหลด การโหลดเสร็จสมบูรณ์ เริ่มการสแกนร่างกาย สแกนเสร็จสมบูรณ์ ผู้เล่น ลิงโมลานิ ยศ จอมเวทฝึกหัด ความเร็วของการฟื้นฟูมานา 0.2 หน่วยต่อชั่วโมง ค่าพลังมานา 1 การใช้มานาตามที่แสดงในตารางแต้มโอนิ รายการเวทมนต์ที่เรียนแล้ว เลเวล 0 มือแห่งจอมเวท 0.2 มานาต่อครั้ง อุปกรณ์ที่มีตอนนี้ไม่มี ลิงตกตะลึง นี่มันอะไรกัน มันคล้ายกับหน้าจอในเกม อย่างไงอย่างนั้น ยังไงก็ตามร่างกายนี้มันกากจริงๆ มันแทบไม่ต่างอะไรจากคนธรรมดาเลยนะ ระบบเกมได้ให้คำแนะนำกับเขา เพื่อช่วยให้ผู้เล่นสามารถปรับตัวเข้ากับโลกแห่งฟิลูแมนได้ ด้วยร่างกายของผู้เล่นที่รวมเข้าไปกับระบบเกม ระบบเกมจะคอยให้ภารกิจผู้เล่น เพื่อให้ผู้เล่นสามารถได้รับค่าโอมนี้ แต่ว่าค่าโอมนี้พวกนี้เอาไปใช้อะไรได้บ้างเนี่ย หน้าจอได้แสดงถึงข้อมูลใหม่ขึ้นมา ค่าโอมนี้สามารถเปลี่ยนแปลง status ของผู้เล่นได้ อัตราการแลกเปลี่ยน 1 แต้มโอนิเท่ากับ 1 ค่าฟื้นฟูมานา เท่ากับ 10 ค่ามานาสูงสุด และค่าโอมนี้ยังสามารถเอาไปแลกเปลี่ยนเวทมนต์มาใช้ได้ โดยราคาเป็นไปตามนี้ เวทระดับมนุษย์ เลเวล 0 เท่ากับ 1 แต้ม เลเวล 1 เท่ากับ 10 แต้ม เลเวล 20 เท่ากับ 200 แต้ม และอื่นๆ เวทระดับตำนาน เลเวล 11 เท่ากับ 500 แต้ม เลเวล 12 เท่ากับ 1,000 แต้ม เลเวล 13 เท่ากับ 2,000 แต้ม เลเวล 19 เวทในตำนานระดับสุดยอด เท่ากับ 128,000 แต้ม และอื่นๆ เวทมนต์ระดับกึ่งเทพเจ้า ยังไม่ปลดล็อก โอเค นี่มันทำให้เรื่องต่างๆชัดเจนขึ้นจริงๆ นั่นหมายความว่าถ้าลิงทำภารกิจตามที่ระบบเกมให้เข้ามาเรื่อยๆ เขาจะสามารถได้รับแต้มโอมนี้ และนำไปพัฒนาตัวเองได้ให้แข็งแกร่ง จนถึงเวทระดับสุดยอดเลเวล 19 แน่นอนนั่นเป็นเรื่องของอนาคต ในตอนนี้ลิงมีแต้มโอมนี้แค่ 20 เขาจำเป็นต้องใช้แต้มโอมนี้อย่างชาญฉลาดเพื่อที่จะได้หนีจากเมืองแกสโตน ในเกมลิงได้เลือกเป็นจอมเวท นั่นเป็นเหตุผลที่จุดเริ่มต้นของเขาเป็นการหนีออกจากเมืองแกสโตนซึ่งเป็นที่ตั้งของสถาบันเวทมนต์ ในค่ำคืนการเปลี่ยนแปลงของพระจันทร์สีเลือด สถาบันเวทมนต์ก็เป็นหนึ่งใน ที่ที่ถูกพวกดาร์กเอลฟ์โจมตีเป็นที่แรกๆ สถาบันเวทมนต์นั้นเล็กมากๆ ที่นั่นมีนักเรียนน้อยกว่า100คน และใน100คนนั้นมีเพียงแค่20คนที่ได้เป็นจอมเวทเต็มตัว และที่เก่งที่สุด ในนั้นเป็นเพียงจอมเวทเลเวล 4 และนักฆ่ากว่า200คนก็ได้ถูกส่งไปที่นั่น และยังมีอีกอย่างน้อย20คนที่ได้ซ่อนตัวอยู่ที่นั่นแล้ว กว่าครึ่งของอาจารย์ได้ถูกฆ่าในตอนที่หลับอยู่ บางคนตื่นขึ้นมาแล้วแต่ไม่สามารถสู้กับพวกนักฆ่าที่มีจำนวนมากกว่าได้ และสุดท้ายสถาบันเวทมนต์ก็ล่มสลาย นักเวทฝึกหัดทุกคนถูกฆ่าตาย นี่มันเป็นเหตุการณ์นองเลือดอย่างแท้จริง เมื่อนึกถึงรายละเอียดของการหลบหนีครั้งก่อน ของเขา ลิงจึงได้ตัดสินใจซื้อเวทมนต์ที่จำเป็นต้องใช้ภาย หลังมาส่วนหนึ่ง เวทซัมมอน มีการ์ดเรืองแสงมากมายปรากฏขึ้นมาในสายตาของเขา ค่อยๆหมุนไปอย่างช้าๆ การ์ดทั้งหมดนั้นคือเวทมนต์ ตัวเลขตรงฝั่งซ้ายบนคือค่ามานาที่จำเป็นต้องใช้ และทางด้านขวาบนคือระดับของเวทมนต์ซึ่งมันมีมากมายมากกว่า 1,000 ยิ่งเวทระดับสูงแสงก็จะยิ่งสว่างขึ้น การ์ดระดับตำนานมันสว่างมากจนเกือบทำให้ลิงตาบอด จากการกวาดตาดูคร่าวๆ ลิงเห็นนิ้วพิฆาต อุกกาบาตสิ้นโลก อภิมหาทำลายล้าง ทั้งหมดล้วนเป็นที่นิยมและเป็นระดับตำนาน ลิงคิดในใจ ฉันโดนเทพเจ้าแห่งแสงเล่นเข้าแล้ว ถ้าฉันมีแต้มอมนี้สัก 2,000 แล้วก็การต่อสู้เนี้ยไม่ยากเลย แต่นี่ฉันมีแค่ 20 เนี่ยนะ ฮ่าฮ่า กากจริงๆ ย้อนกลับไปถึงความอ่อนแอของเทพแห่งแสง มันยากมากที่จะส่งเขา มาที่นี่ การให้มา 20 แต้มก็ไม่ได้แย่ซะทีเดียว และที่มากกว่านั้นคืออาจจะมีบางคนได้ตายที่นี่ก็ได้ หน้าจอแสดงเพียงแค่เวทระดับศูนย์ เวทระดับสูงอาจจะส่ง พลังแต่เขาก็ไม่สามารถเอามันมาใช้ได้ แค่เวทระดับหนึ่งก็ใช้ 10 แต้มอมนี้แล้ว และมานาก็ใช้เยอะกว่าเวทเลเวล0อีก และเวทเลเวล2มันใช้ 20 แต้มอมนี้และ 30 มานา ซึ่งมันเสี่ยงเกินไปที่ลิงจะ เอามาใช้ เขาจึงไม่ได้คิดถึงมันเลย เลเวล0อาจจะเป็นเพียงแค่เวทฝึกหัด แต่ถ้าใช้เป็นมันอาจเกิดประโยชน์ ใช้ดีๆสามารถฆ่าคนได้นะ เขาคิด เขาได้เลือกมาใช้ ในส่วนของร่างกาย ระดับสูง ลิงสามารถร่ายเวทเลเวล0ได้ในเวลา 0.1 วินาทีสำหรับเลเวล1 เขาใช้ 0.3 วินาที และ 1 วินาทีเต็มสำหรับเลเวล3 ซึ่งนั่นมันนานเกินไปสำหรับจอมเวทที่จะสู้คนเดียว พรึบ การ์ดเวทมนต์ได้หายไปเหลือไว้เพียงแค่การ์ด10ใบ ที่มีแสงประกายเพียงเล็กน้อย การ์ดทั้งหมดนั้นมีเลข0แสดงอยู่ที่มุมขวาบน ลิงมองไปที่การ์ดทั้งหมดทีละใบและเขาได้เลือกเวทเลเวล0มา4ใบ ซื้อบอลเพลิง หนามพสุธา หายตัวระดับต้น หลับไหล ในตอนนั้นเองการ์ดก็ได้ลอยเปล่งแสงขึ้นมาและสลายหายไปในอากาศ ลิงรู้สึกมึนหัวนิดหน่อยและเขาก็ได้สติกลับมา อยู่ๆเขาก็รู้สึกคุ้นเคยกับเวททั้งสี่ขึ้นมา ถ้าเขาต้องการ เขาก็สามารถใช้มันได้ตอนนี้เลย เสร็จแล้วเหรอ เขาคิดในใจ ความรู้สึกที่ได้เรียนเวทมนต์เป็นแบบเดียวกับตอนอยู่ในเกมเลย นั่นทำให้หลิงรู้สึกสบายใจขึ้น หลังจากซื้อเวททั้ง4อันเสร็จ หลิงก็ได้ใช้อีก2แต้มโอมนี้เพื่อเพิ่มมานาสูงสุดของเขา ทำให้มานาสูงสุดของเขาเพิ่มขึ้นเป็น 21 ซึ่งนั่นมันเพียงพอต่อการใช้เวทเลเวล0 10 ครั้ง หลังจากใช้ไปแล้วเขาก็รู้สึกได้ถึงพลังมานาที่พรั่งพรูในร่างกายเขา แล้วเขาก็ถอนหายใจเบาๆ ระบบของเกมนี่เชื่อถือได้ดีทีเดียว มานาของเขาถูกเพิ่มให้เต็มทันทีหลังจากที่เขาเพิ่มค่ามานาสูงสุดของเขา ซึ่งถ้ามันหมดก็ต้องรอเวลาฟื้นฟูมานา ซึ่งความเร็วในการฟื้นฟูมานาของลิงคือ 0.2 ต่อชั่วโมง ซึ่งมันไร้ประโยชน์มากๆกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ ตอนนี้เขาเหลือ 14 แต้มอมนี้ ลิงมองไปที่นาฬิกาพกพาของเขา มันผ่านไปแล้ว5 นาที ตอนนี้เป็นเวลา 3:40 การลอบสังหารกำลังจะเกิดขึ้นในอีก1ชั่วโมง ก่อนหน้านั้นการอยู่ข้างในหอพักของนักเวทฝึกหัดน่าจะปลอดภัย เพราะข้างนอกพวกนักฆ่าอาจจะเตรียมตัวพร้อมอยู่ตามจุดแล้ว ถ้าออกไปตอนนี้ก็เท่ากับฆ่าตัวตายดีๆนี่เอง ในโลกของเกม การจะหนีออกจากสถาบันจะต้องรอให้การลอบสังหารเกิดขึ้นก่อน ในช่วงที่สถาบันกำลังวุ่นวาย ซึ่งนั่นเป็นทางเดียวที่จะสามารถหนีรอด ยังเหลือเวลาอีกตั้ง1ชั่วโมง ฉันควรทำยังไงดี ลิงเริ่มใช้สมอง คิด ช่วยเหลือคนอื่นเหรอ ลองไปเกลี้ยกล่อมนักเวทฝึกหัดคนอื่นให้หนีไปพร้อมกันดีไหม นั่นมันไม่มีเหตุผลเอาซะเลย ในโรงเรียนเวทมนต์ ลิงไม่มีตำแหน่งอะไร ใครมันจะไปฟังคนที่เรียนแค่เวทกระจอก และจะโดนกล่าวหาว่าเป็นคนบ้าน่ะสิ ถ้างั้นเราไปหาอุปกรณ์มาใส่ให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นดีกว่า ลิงคิดมันคงเป็นความคิดที่ดีที่สุดครับ และนี่ก็จบไปแล้วนะครับ ก็ Advent of the Archmage ตอนที่1 เดี๋ยวเรามาต่อตอนที่2กันในสัปดาห์หน้านะครับ